มา
อ่ะเบิกยาหน่อยที่หมดแล้วกู
แผ่นดินสูบไหน ไหน ไป
ไปเอาค่ายา
อ๋อสองคน
อ๋อ
ไปเร็วมาที่รักมาเร็ว
เขาล่างนิดหนึ่งนะครับ
นี่ถ้าลวงอีกหน่อยนี่ต้องเอารถเข็นแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับศิลปินในทีมงานของเรา
ขอบคุณครับขอบคุณ
ทั้งหญิงและชายนะครับ
เร็วเร็วเร็วแม่จะให้ทำอะไรเร็ว แม่รับเร็วเร็วแม่มาเร็ว เร็วเร็วแม่เสร็จยังเล่ามา
โอ๊ยเดี๋ยวแกโอ้โทษ
เร็วเร็วปิดบ้านเลยปิดบ้านเร็ว
นี่ เออปิดบ้านนี้
ไปอีกอะ
เอาแล้วเดินทะลุประตูมายังไงแล้วนะ
ยังไม่ได้ปิด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเก่งเนาะ
ครับเดี๋ยวเราปิดบ้านเลยมีอีกไหมเนี่ยจะได้เข้าบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้หลอดจะปิดดีหรอมันร้อนนะแม่ร้อนว่ะ
มาไม่เดี๋ยวคนเห็น นอนเลยนอนนอน
นอนไง
ปิดหน้าต่าง
นอนยังไงวะกูก็ไม่ได้ทำนานแล้วว่ะ
แล้วเปิดแอร์เลย
โห เอา25พอเดี๋ยวหนาว
เออนอนนอนสักที
ก็จะมาโอ้ยกูจะนอนยังไงเขาลุก
เห็นมีดไหมเดี๋ยวฟันแม่งเลยนอน นอนเลย
ไอ้นี่ใจเร็วครับ
ลุ่มล่ามจังหวัดเดี๋ยวก็ไม่ใส่แม่งซะหรอก
นอนอย่างเดียวเฮ้ยแม่นอนอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการเองหมดเลย
มา
นอน
แหมดีจริงๆ
เออ
อ่ะนอน เฮ้ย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 
ไอ้นี่จะถอดผ้านะครับ
ไอ้ลอก
ฮะ
มึงทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำแทนพ่อ
อ่ะฮะมึงแน่ใจนะมึงทำได้อะ
เออไม่ต้องห่วงหรอกนะไอ้เรื่องมันเนี้ยจะบอกเลย
จะไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้เดี๋ยวไว้ใจได้มากถึงมากที่สุดเลย แกนอนอย่างเดียวไม่ต้องทักอะไรละนอน
นอนอย่างเดียว
เออ
เออ
ไอ้นี่เตรียมจะถอดแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อะไร
มึงจะแก้ผ้าทำไมล่ะเนี่ย โอ้โถ
ก็จะทำแทนพ่อ
มึงทำได้แน่นะกูเสียวแล้วเนี่ยเสียวหมดแล้วเนี่ยเสียวหมดแล้ว
ทำได้ มัวอังอึ่งอ่ำอึ่งเดี๋ยวปาดคอแม่งเลยเดี๋ยว
นอนก็นอน เออ เออเฮ้ยเฮ้ย
หลุดมาครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โหมึงจะแก้ผ้าทำไมไอ้หลอดมึงหลายรอบแล้วเนี่ยมึงจะทำอะไรกู
ทำแทนพ่อ
มึงจะบ้าไง
ทำไม
พ่อมึงอะเขาไม่ได้แก้ผ้าหรอก เออ นี่ มึงจะมาแก้ผ้าส่งเดชไอ้ห่า
โอ้โห
อ่าฮะแม่
ทำไม
พ่อเขาทำทั้งผ้าเลยนะ
อ่ะ ก็ทำทั้งผ้าเนี่ยแหละ
โอ้โหงั้น
เออมึงจะเรื่องมากอะไรนักหนาเนี่ย
แกให้คนอื่นทำเลยทำทั้งผ้าทำไม่เป็นว่ะ โอ้จนปัญญาเลยเจ๊ง
ไอ้ลอ
ขอโทษแม่ที่ซื้อบัตรเข้ามาดูด้วยขอโทษ
ไอ้เวน แหมนี่จะไม่ใช่ลิเกมึงจะเปิดหนังโป๊ดูให้เขาดูแล้วเนี่ย
ก็อะไรเลยทำทั้งผ้าทำไม่เป็น
เดี๋ยว ไอ้ที่กูบอกว่าทำทางผ้าเนี่ยมึงคิดไปถึงไห เนี่ยฮะไอ้หลอนรกตะกินกระบาลมึงแล้วเนี่ย
ไปทำแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ
ฮะกูบอกว่าให้ทำข้าวข้าเนี่ยหมายถึงว่าให้มึงนวด มึงเนี่ยยังไงเนี่ยนรกมึงเนี่ยมึงลูกกูนะเนี่ยมึงคิดไปถึงไหนเนี่ยฮะ
ให้นวดไง
มึงคิดไปถึงไหน
โอ้โห บอกไม่ทันแล้วข้าคิดไปจะหน่งจะเหนื่อยดูแล้ว
โอ้โห
โอ้โหก
ไอ้ระยำ
ลัวความคิดกูตัวเองเหลือเกิน
โอ้หมดกันนี่กูไปเที่ยวข้างนอกกูเมาไม่ได้กูต้องเสร็จมึงแน่ๆเลยเนี่ย
แกก็อย่าไปไกลเฝ้าบ้านอะไรดีแล้ว
ให้นวด
กินเหล้าไหมแม่กินเหล้าเออ
เดี๋ยวไม่ได้หรอก
ให้นวดไง
เดี๋ยวนวลเนียก็หมดเลย
นวดนวดนวดอ่ะนวด
ให้นวดมึงนวดเป็นไหมเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่นวดบ้าง
ได้ เฮ้ย ขอจับเนื้อจับตัวเนี่ย
นวดเป็นไหม
ได้เป็นพอได้อยู่
เหรอ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เขา
จับ นอน
แล้วว่าแต่นวดมันยังไงวะมัน
นวดให้ผมนวดเนี่ยมันมีสองราคาแม่
ฮะ
มันมีสองราคาเพราะว่ามันนวดเป็นของมีครู
เหรอ
ครับแล้วผมก็เลยตั้งราคาไว้สองราคา
โอ้โห
ครูเล็ก100ครูใหญ่300
เดี๋ยว
นะ
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยหนูเนี่ยจะเอาค่าขนมแม่ใช่ไหมล่ะแม่
มันต้องมีบ้าง
ไอ้หลอกกูเลี้ยงมึงมาเนี่ยกูรู้
มีบ้างมีบ้าง
แหม แล้วมึงจะเอาแม่เท่าไหร่แล้ว
แม่ให้ผมเอาเท่าไหร่ผมก็เอาแม่เท่านั้นแหละ
บอกมา ฮะ
เอาเงินเอาเงิน
โอ้โหเอาเงิน
เอ
กูนึกว่าเอาไอ้นั่น
อตังค์ใช่ไหม
เงินนั่นแหละตังค์นั่นแหละไม้ครูเล็กครูใหญ่มันเป็นยังไงฮะลูก
ครูเล็ก 100ครูใหญ่300ครูเล็กเนี่ยครูมันน้อยแค่100เดียวเดี๋ยวนวดทีสองทีเดี๋ยวก็หยุดพอเลิกกันแต่ครูใหญ่
โอ๊ยเสียดายตังค์
300
อ่ะ
มันเยอะใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเฝือกันนานเลยแม่เอ้ย
โอ้โห เฝือเลยใช่ไหม
เออ
นั้นแม่เนี่ยเอาครูใหญ่เลยลูก
ได้
มาเลยเฝือคณากูชอบ
เออ นอนเอาหมอนมา
อ่ะเนี่ยหมอนเนี่ย
หมอน เอามาสองใบดิ
เดี๋ยว มึงเอามาทำอะไรสองใบ
เอาใบหนึ่งหนุนหัวอีกใบหนึ่งหนุนตูด
โอ๊ย มึงจะบ้าไอ้นวดที่ไหนเขาใช้สองใบหนุนตูด
ก็หนุนหัวแกแล้วพอหนุนตูดเนี่ยเส้นแกมันจะได้ลอยขึ้นอย่างนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอย่างงี้ คนละเส้นกัน
นึกว่าหัวงูอย่างเงี้ย อันนี้จะได้จับเส้นกันได้ง่ายๆไง
เอ อนวดแน่นวดเป็นแน่นะ
เป็น
ใบเดียวพอเลือกมากก็สองใบอะไรล่ะ
เอา
เอารีบๆหน่อยเดี๋ยวนวดดีนะเดี๋ยวแม่ให้ติ๊บด้วยนะ
นอน ไม่สนใจ
อ่ะฮะ
นอนอย่างเดียว เจอขามันอีกแกจะงอขานวดไง
อ่ะ
มาแล้วครับ โอ้โห
โอ้ อะไรของมันวะ
นั่งดูตัว คุณหญิงก็ตกใจครับ
โอ้ย ครูแรงเนาะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
หาย มึงจะฉีกขาทำไมเล่า
จะนวดเนี่ยจะนวดฮะจะนวดแฮะ
โอ้ นวดบ้านนวดบอลแล้วฉีกขาแล้วมึงเห็นไหมนะแล้วนาดมองกันตาเดียวเลยนะ
ให้มองไปเถอะเขามองไปเขาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
หาย ฉีกไปส่งเดชแล้วแผลเก่ากูยังไม่หายเลย
แล้วก็แกไปฉีกแข้งฉีกขานะเส้นมันก็ยึดกระขาดหมด
กูจะเป็นอัมพาตหนักไปปากเก่าไหมเนี่ย
ก็เล่นโยคะแกก็เป็นอย่างเงี้ยเอานอน
เออ มาโท แหมกูปวดหัวจังเลยนะมีมึงเนี่ย กูไม่รู้เรื่องคนเรื่องควายหายหนวดก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเร็วๆ
สายตาเนี่ยมันพวกโจรชัด
หวยออกซะด้วย อ่ะ เออนวดดีเว้ย
ๆดีไหม
เออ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 
ตีนเริ่มลอกแล้วนะแม่เนี่ยนะ
โอ้ รับจ็อบทำนาลูก
เนี่ยว่างๆก็เอาไปแช่น้ำนะตักมาสัก
สปา
กะมังหนึ่งแล้วก็ไปแช่แล้วก็หาอะไรขูดตรงเล็บก็หน่อย ดำๆมันจะออกง่าย
ก็ใช้งานหนักก็สิทำ
เขาร้านทำผมเนี่ยเขามีให้ทำหมดแหละเขาทำตีนแล้วทำเล็บตีนแล้วเหรอเขาก็มาทำผมให้เรา ทีหลังอ่ะบอกเขาไปงี้
เออกูนี่กูทำปนกันไปเลยเหรอเนี่ย
เออทำไป
เออถึงว่า
ดีมั่งยัง
เออนวดแล้ว
ดีไหมล่ะดีไหมล่ะ
เออดีเวะเฮ้ยเฮ้ย
เส้นหย่อนมั่งยัง
อุ้ย อู้เส้นหย่อนแล้วว่ะ
โอ้ข้านี่ตึงเป๊ะเลย
เฮ้ย
มาแล้วครับท่านคุณนพ
อะไรตึง
นิ้วตึง
โอ้โหมึงนี่พูดอะไรเนี่ย
นานๆจะได้กลับมาบ้านเพราะว่าแม่เราเนี่ยเป็นม่ายอยู่และที่สำคัญเลย
เร็ว เออ
แม่ชะแลมนี่ก็ยังสาวและก็ยังสวยเราก็ยัง
โอ้ นวดดีๆนวดดีๆเอาเนี่ย
หวงและก็ห่วงแม่อยู่ที่สำคัญเก็บเด็กมาเลี้ยงอีกคนนึง
ลึกขึ้นมาหน่อย
ก็ไว้ช่วยทำงานบ้านนั่นแหละชื่อว่าพี่หล่อ
เนี่ยโอ้ไล่เส้นเนี่ย โอ้ โอ้
ไอ้พี่หล่อนี่พฤติกรรมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นพดลดูแล้วมันแปลกๆไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวรีบเข้าไปในบ้านก่อน เป็นห่วงแม่จังเลยไม่รู้ว่าตื่นหรือยังป่านนี้แล้ว
โอ้ นี่เลยโอ้ลงโอ้โห
เป็นม่ายด้วยไงคอยจะตื่นสายตลอดอย่างว่ามีเด็กคอยช่วยทำงาน
เอาเลยครับ
หลาน
คุณนพได้ยินเสียงแม่ร้องเลยครับ
เสียงแม่นี่
โอ้ยเอาอีกที
โอ้โห
เน้นๆเลยเหรอ
เน้นๆด้วย
โอ้
ตายแล้ว
ยที่สุดเลยอ่ะ โอ้
แม่
โอ้โห
ไอ้หล่อทำอะไรแม่เนี่ย
ย
สวัสดีค่ะแม่นพดลกลับมาแล้วครับแม่
โอ้โห
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยไอ้หล่อ
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
คนนก
ทำอะไรแม่อะไรเนี่ย
รีบมาจังเลยรีบมาจังเดี๋ยวหวิดมีน้องเล็กเล่นแล้วนะเนี่ย
ไอ้หล่อ
ไอ้ล่ะ ใจเย็นๆลูกเดี๋ยว
มึงหนีไปเลย ฮะ
ใจเย็นลูก
มึงพูดอะไรเนี่ย
โอ้โหแหมแค่นี้ฟ้ามีฟ้ามาจะฆ่าพ่อเลยลงคอเลยไอ้ลูกทรพี
ไอ้ล่ะ
ไอ้หล่อ
มึงจะบ้าไหมมึงจะให้แม่ลูก
มึงจะหนีไปไหน
ไอ้เดี๋ยว
มึงนี่
เดี๋ยวใจเเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก
ไว้ใจไม่ ได้เลย แม่ไอ้หลอหลบไปหลบไป
เออ ใจเย็นๆแม่ยอมมันเองลูก
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะที่รัก
เออ
ไอ้หลอ
ไหน
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจะไม่รีบทัก
ไอ้นี่ เออมันไม่ได้ทัก
ไปน้ำขุ่นๆ
ที่บอกว่าแม่ยอมเองเนี่ยหมายถึงยอมให้นวด
อะไรนะแม่แม่ให้มันนวดให้
เออที่แม่ร้องลั่นน่ะนวดเพราะว่าเส้นตอนแหลแม่มันชมมาลูก เลยให้มันขึ้นมาหน่อย
พอดีว่าเจ็บจับไปโดนเส้นกระสันแม่เขาพอดี
พูดให้ดีๆหน่อยได้ไหม
กระสันข่าวอ่ะ
ให้เกียรติทรงผมแม่คุณว่า
เออ
เออเห็นไหม
เดี๋ยวก็ลัง
แม่ไปทำผมที่ไหนวะเนี่ยชื่อร้านอะไร
เปล่าไม่มีอะไรละเขาเอาลังแตนไว้ข้างใน
เอา มึงจะบ้าไงล่ะเนี่ยเทน
สรุปว่าแม่ให้มันนวดให้ใช่ไหม
ใช่ลูกไม่จะเข้าใจผิดแม่สิ
เข้าใจผิดสิก็ดูแม่ร้องลั่นบ้านขนาดนั้น
เอาก็มันปวดเมื่อยอะลูกแก่แล้วไง
ใครจะไปรู้มีอะไรขออีกทีขออีกที
ก็มันนวดดีไงขออีกที
นี่ถ้าคนข้างบ้านเขาได้ยินเขาจะคิดยังไงก็ในบ้านมีแค่ แม่กับไอ้หล่ออยู่กันแค่สองคนเนี่ย
เออก็ไม่เป็นไรหรอกนะมัน
ไม่เป็นไรได้ไงล่ะครับ
ปล่อยก็ปล่อยมันคิดไปสิลูก